สวัสดีครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บ้านสวนผาม่านสุดที่รักนะครับผม อยู่ที่อำเภอภูผาม่านครับผม มาแล้วครับผม ตัวนี้อยู่ไม่ไกลครับ ที่พักตัวนี้ที่อยู่ดีครับผม นี่อยู่ใกล้ๆกันก่อนถึงถ้ำค้างคาวครับผม บ้านสวนผาม่านสุดที่รักนะครับผม ที่พักสบายครับผม ที่พักตากอากาศบรรยากาศดีครับผม นี่สนใจติดต่อเข้าพักได้ครับ เบอร์โทร 0804074318 ครับผม และ 0804135963 ครับผม ติดต่อที่พักได้ครับผม นี่ครับผม ที่พักก็เป็นพี่ชายผมเองครับผม นี่ครับที่พักมีลานกางเต็นท์ครับผม ลานกางเต็นท์สะดวกสบายครับผม อยู่ที่พักนี่อยู่ติดๆกันกับที่อยู่ติดกับทางถ้ำค้างคาวเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูถ้ำค้างคาวกันนะครับ ว่าวิวสวยไม่สวยครับผม อันนี้ก็เป็นระหว่างของทางเข้านะครับ ตัวนี้บริเวณนี้จะเป็นที่พักของสำหรับกางเต็นท์นะครับ สำหรับที่พักสำหรับกางเต็นท์ตอนนี้กางเต็นท์ก็คิดอยู่ในคืนละ 100 บาทนะครับผมเต็นท์ละ 100 บาทนะครับ ที่พักก็ให้ความสะดวกสบายมีที่นั่งบรรยากาศตากนั่งชิลๆดีนะครับพี่ๆลองดูครับผมนี่อันนี้บรรยากาศดีครับ ตัวนี้ที่พักก็อยู่ที่ระหว่าง 700 ถึง 1,300 นะครับผมสามารถพักเข้าพักได้เต็มที่อยู่ที่ 22 เตียงนะครับผมพี่ลองดูครับนี่เป็นที่พักก็วิวตัวนี้บรรยากาศพอดีครับผมวิวสวยครับผมพี่ลองดูครับนี่วิวสวยดี ตัวนี้มันจะอยู่ติดติดกับวิว อันนี้ก็จะเป็นถ้ำค้างคาวของเรานะครับ อันนี้จะเป็นถ้ำค้างคาวของนะครับพี่ดูครับนี่อยู่ใกล้มากครับผม วิวสวยครับตัวนี้วิวสวยอยู่ติดกับถ้ำค้างคาวนะครับ ที่พักตัวนี้สะดวกสบายนะครับ ที่พักน้ำสะดวกสบาย มีห้องแอร์มีน้ำอุ่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าพาเข้าไปดูครับผมตอนนี้บริเวณนี้เป็นบริเวณกางเต็นท์นะครับ บริเวณกางเต็นท์ครับผม อันนี้ครับบริเวณครับนี่ อันนี้จะเป็นบริเวณระหว่างถ้ำที่ถ้ำค้างคาวกำลังออกมาจะอยู่จุดนี้นะครับ ผม แล้วบริเวณของรีสอร์ทที่พักโดยรอบนี้ก็บรรยากาศดีบรรยากาศสวยครับ ที่พักสบายครับนี่ มีน้ำอุ่นน้ำร้อนมีแอร์ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้บริเวณรอบๆตอนนี้เราก็ได้ลงมาแล้วครับ ผมลงมาจากที่พักชมวิวตากอากาศนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสำหรับนั่งชมวิวตากอากาศครับ ผมที่สูงนะครับ สามารถชมวิวตากอากาศได้ก็บรรยากาศดีครับพี่ๆลองดูครับนี่บรรยากาศดีมากเลยครับบรรยากาศสวยอากาศปลอดโปร่งหายใจสะดวกครับผม นี่ครับ บรรยากาศดี นี่มีคู่บทสร้างเรามาด้วยครับนี่คู่บทสร้างมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องพักกันครับ ผม ไปดูห้องพักกันเลย ตัวนี้ก็เป็นห้องพักเริ่มต้นที่ 700 บาทถึง 1,300 บาทนะครับผมตัวนี้จะเป็นระเบียงที่นั่งสำหรับดูค้างคาวออกจากถ้ำนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ เวลาค้างคาวออกช่วงนี้ประมาณอยู่ที่ 17:30นะครับผมไปดูห้องที่พักกันครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในครับผม บรรยากาศที่พักนะครับ ตัวนี้เป็นห้องนอน เป็นห้องคู่เตียงคู่นะครับ สะดวกสบายครับผม มีแอร์หนึ่งตัวครับผม และมีห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับผม เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันครับ
นี่คือหน้าต่างนะคะ
นี่ก็เป็นห้องน้ำครับ ที่พักห้องน้ำสะอาดนะครับผม ห้องน้ำสะอาดด้วยนะครับผม
เป็นแบบไหน
นี่ครับผม ห้องน้ำสะอาดดีนะครับ ที่พักน่าพักดีครับผม ราคาก็ไม่แพงครับผมสำหรับที่พักนะครับ มีทีวี มีน้ำร้อน มีพัดลมสำหรับที่พักนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่นั่งอะครับผม ตรงนี้เป็นที่นั่ง นั่งชมบรรยากาศ นั่งพอดีเลยครับผม <laughs> บริเวณตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวที่ผมชี้ตัวนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นที่ค้างคาวออกมาแล้วครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ำตัวนี้นะครับ เป็นที่ค้างคาวออกมา เดี๋ยวรอชมกันครับผมว่าบรรยากาศจะสวยขนาดไหน และตอนค่ำๆจะสวยขนาดไหนครับผม กับวิวบรรยากาศของผาม่านสุดที่รักนะครับ บ้านสวนผาม่านสุดที่รักนะครับผม ที่อำเภอภูผาม่านครับผม สนใจติดต่อได้เลยครับผม นี่ครับ วิวสวยครับผม เดี๋ยวไปดูที่พักข้างในกันครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำสำหรับที่พักสำหรับลูกค้านะครับผม นี่ก็มีห้องเรือนไม้อยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่หลังนะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้จะอยู่ในสักหน่อยครับผม แต่ว่าตัวด้านหน้าจะพอดี จะเหมาะในการเห็นค้างคาวบินออกมาพอดีนะครับ ตัวข้างหน้านะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการส่วนตัวนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็เป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่ง คือเป็นหลังใหญ่หลังรวมนะครับ นอนพักได้จะจุได้ประมาณ 10 คนนะครับผม ตัวนี้มีก็ห้องน้ำในตัวนะครับผม สำหรับห้องนอนรวมนะครับผม ตัวนี้เป็นห้องใหญ่นะครับผม เป็นบ้านใหญ่สำหรับที่พัก 10 คนนะครับผม เพื่อนๆดูครับผม
แบบนี้มันหลังใหญ่จัง
นี่ครับ ที่พักน่าพักมากเลยครับผม เพราะว่าลองดูวิวนะครับผม วิวสวยมากครับ อยู่ที่หน้าที่พักครับผม อยู่บ้านสวนผาม่านสุดที่รักครับผม ดูที่พักครับ ดูข้างหน้านี่จะเป็นปากถ้ำพอดีเลยครับนี่ เป็นปากถ้ำของค้างคาวพอดี แล้วระหว่างตอนเย็นค่ำๆจะมีค้างคาวบินออกมานะครับผม สามารถมาเข้าพักและสามารถชมค้างคาวในพักได้นะครับ ลองดูนะครับผม นี่ครับ ที่นั่งที่พักมีบรรยากาศมีชิงช้าด้วยนะครับ มีชิงช้าสำหรับเด็กๆ พี่ๆก็สามารถนั่งเล่นทั้งอากาศชิลๆได้ครับผม นั่งพักอากาศสามารถนั่งชมค้างคาวในตอนเย็นๆครับผม นี่ครับ สำหรับที่พักนะครับผม มีลานข้างบนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่พักข้างหน้ากันครับผม ในคืนละ 1,300 บาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่พักในคืนละ 1,300 บาทนะครับ นี่ครับผมที่พัก ตัวนี้จะเป็นคืนละ 1,300 บาทใช่ไหมครับ 1,300 บาทนะครับผม เป็นเตียงคู่นะครับ ห้องน้ำสะดวกสบาย ห้องน้ำสะอาดดีครับผม มีทีวี มีตู้แอร์ และน้ำร้อนพร้อมนะครับผม ห้องน้ำอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะครับผม นี่ครับผม ทันสมัยสไตล์หรูเลยครับนี่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมครับผม บรรยากาศตอนเย็นก็อยู่ที่ประมาณกี่องศานะครับ 19 องศานะครับในช่วงนี้นะครับ และดูค้างคาวจะออกในช่วงประมาณ 17 นาฬิกา 30 นะครับพี่
ค้างคาวก็วิ่งผ่านหน้าบ้านเลย
ค้างคาวจะออกบริเวณตรงนี้นะครับผม จะออกบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ที่พักตัวนี้เหมาะมากเลยครับ สวยมากครับผม ผมแนะนำเลยครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นค้างคาวช่วงเวลาที่ค้างคาวออกก็เวลาประมาณ 17 นาฬิกา 35 นาทีนะครับผม เวลาค้างคาวออกมาจากถ้ำแล้วครับผม บริเวณรีสอร์ทของบ้านสวนผาม่านสุดที่รักนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาค้างคาวออกนี่ครับ ออกมาสวยงามครับ ครับ เป็นสายก็คือการออกจะส่วนหนึ่งค้างคาวส่วนหนึ่งจะแยกออกอีกไปฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ออกไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็ทยอยออกไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่นะครับ บริเวณบรรยากาศสวยครับ ต้นเริ่มเย็นมาก็เริ่มอากาศดีครับ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ ตอนนี้บรรยากาศเริ่มเย็น นี่สวยครับผม เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับผม ค้างคาว ตอนนี้ค้างคาวออก เดี๋ยวเผื่อใครอยากพักเที่ยวที่พักก็แนะนำได้เลยครับผม แนะนำที่บ้านสวนผาม่านรีสอร์ทนะครับ บ้านสวนผาม่านสุดที่รักนะครับผม อันนี้ก็บรรยากาศก็ออกไปเรื่อยๆครับผม ค้างคาวก็ออกไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ค้างคาวก็ออกไปเรื่อยๆดูนะครับ นี่ครับ เดินออกไปสายไปเลยครับ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นครับ ดูบินไปฝั่งไหนครับ เราดูครับผม มองเห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับ มองเห็นนะครับ บินไปไกลครับ ออกไปหากินครับ เดินสาย ตอนนี้ระยะทางที่บินไปก็น่าจะประมาณสักเกือบ 20 โลได้แล้วครับ บินระยะทางน่าจะ 20 กว่าโลแล้วครับผม ตอนนี้เข้าไปสายยาวมากครับ นี่ครับ บินไปเป็นพวกครับ